ไม่ต้อง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ใจกลับมา
ไอ้เซฟจะตาย
อยู่อยู่อยู่ อ๋อเล่นกับเม็กซิกัน
ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ใช่เหรอเออใช่เด็กโอ้ตะกี้ตายเพราะเม็กซิกัน กูก็ว่าอยู่ทำไมกูตาย
แล้วกูจะต่อยยังไงนี่
สู้สู้พี่อาร์ตสู้สู้ผมจะไม่ตาย
ติดยังไงอ่ะ
ระวังแก้ใบตัวเองด้วยแก้ใบตัวเองด้วย
มาติดเร็ว
ติดเยอะติดเยอะพี่ข้างบนอ่ะปาปาไม่หมดเลย
มาแล้วมาแล้วมาในดงให้หมดที่ไหน
ผมไม่มีโบ
ข้างล่างมีอุซบนะพี่ข้างล่างมีตีอุซบนะ
ที่ผ่านแล้วพี่ผมไหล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  ผมไหลลงมาข้างล่างอ่ะไปเจอพวกอุโซกไอ้เอ้ย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มาแล้วใจใจ ใจโบแล้วใจ
โอ้ยเชี่ยทำไมโวไม่ออกวะ
ตาย ตาย
ต่อยไม่ออก
โดนต่อย
ข้างหลังข้างหลังมาแม็กซิกันมาเติมแล้วพี่
เป็นบอลหน่อยพี่
นี่ข้ามนะ
จังหวะนี้มันไม่มีใครเล่นมันก็ต้องเล่นกันเองว่า
เด็กไม่ตั้งใจเล่นเลย
อุ้ย
ต้มหนาต้มหนาพี่
แต่ที่เขาวอร์วอร์เพื่ออัดเลยนะว่าอัดขายของ
ใครวะ
ที่ใครแม่งขโมยคามารุโจ้กูไปวะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตาชอบ
แบ่งกินหน่อยไม่ได้เลย ไม่มันเอารสอร่อยไปด้วยดิ
ผมมันไปเลยเหรอ
ใจไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใจเสียแล้ว
ไม่ว่าโกงหนักเกินโกงไปเลย
ที่พารานอยไปไหนวะเนี่ย
น้อยอยู่
น้อยอยู่
นี่นี่สกอร์เรดิกเรดิกเรดิกติดแล้ว
เซฟเซฟเซฟบนหน่อยเซฟ
รับใจรับใจ
ดิกหน้าดิกหน้าตาย สกอร์สกอร์
โอ้ยังโกงไม่ได้
สกอร์ตาย
ใจก็ได้นะใจรับรับ
ตายหมดตายหมดตายหมด
ใจรับใจอย่าไหลลงไปข้างล่างก็พอข้างล่างก็ถูกเลย ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงมาข้างล่างทุกคน
เฮ้ยไปเอาคิวหลักมา
ติดปลาไหลติดปลาไหล
ปาเทอมไม่ได้ครับปาเทอม
ที่คู่นี้มันตู่ตีว่ะที่ไฮเอ็นมันไม่ยอมอ่ะ
เอ็นเนี่ยลงไปเล่นมีเลือดรถ
เซฟเซฟบนหน่อย
โอ้โหโดนตอนนี้โดน damage รัวมากเลยเอ้ยวัวได้นะวัวได้วัวได้แต่
หมดแล้วพี่ข้างบนอ่ะ
ตามแล้วน้อง
อุ้
ยพี่ฟูจิ เอา
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เอาไงตัดตัดไหม
ระวังระวัง
พี่ได้หรือเปล่าพี่อาร์ต
ไม่ได้
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
ลืม ไม่มีลูกบอล
พี่แอดพี่แอดพี่แอดโบโบเปโบเปพับเลยพับพับพับโบโบเปด้วยพี่
ยิงมาเลยยิง
กูโวยเป็นด้วยเหรอปกติกูโวยแค่กูนะ
ไอ้มิกมันไม่อยู่ไงพี่
ถึงไม่อยู่
นึง
นัดติดนัดโอ้นัดแดนนี่หว่า
บน
ตาย
เออตาย
ก่อนหน้าตาย
เฮ้ยผมดิพี่ฟูจิแล้วอ่ะพี่
ไม่ถึงวันนั้น
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
อุ้ยเซฟตายไก่
โอ้ยหายแล้วหายแล้วเซฟตาย
ไม่หมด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 
เซฟตาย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 
ตายตาย
ตายวะ
จอกโดนจับกระทืบ
ไอ้เหี้ยที่มาข้างหลังเอง
สวย
ไก่แล้วก็พี่อาร์ต
แต่ไอเป็นไปคุณได้ไหมไอเป็นมันใส่หัว
แค่เปกับ
ไอ้ตองเรียกไอ้เหี้ย
ไปซ้ายก่อนเลยยิงซ้ายก่อน
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดจับมือ
เออไปโดนข้างหลังโดนก่อน
ไอ้สัตว์โคตรปั่นเลยตองไอ้เหี้ย
ยังโบพี่โตไม่ได้
แย่ที่พี่เฟนเดอร์ไม่ขึ้นเลย
เหี้ยมันจะเข้าหลังเราอีกแล้ว
ไก่มุดไปแล้วไก่มุดไป
จะเข้าหลังเราแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูโดนอะไรทำไม
โอ้ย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 
นี่เหลือว่ามีเหลือ
แม่แตกแล้วไอ้เหี้ย
จบไปที่กันในสองคิวหรอ
ไก่ต่อยไก่ต่อย
อะไรก่อนเราใจมันใจมัน
เฮียติดปลาไหลติดปลาไหล
ไม่อยู่
ปัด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 ตองปัดหน่อย
แม่กัดแรงเหลือเกิน
ไปรับพี่
เชีย
พี่วองเติมมาพี่วอง
แชมป์เวลาใส่หินแชมป์มันปันอย่างนี้นี่ใจใจลงไปเอาข้างล่าง
ไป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 
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาเอาทุกคนลงไปแล้วมาเอามาอัน
อุ้ย
ขึ้นไปป่าก็ตาย
ไม่มีประโยชน์เหรอวะ
โอ้ยนะมึงต้องพูดกับพี่ว่าแรงเกินนะ
ไอ้เหี้ยมึงบอกสลิมไม่มีประโยชน์เหรอ ได้กูจะฟ้องสลิมให้หมดทุกคนเลยแม่งเล่นปลาให้หมด
เฮ้ยเดินหลบซ้ายแล้วเดินหลบซ้ายแล้วเดินหลบซ้ายแล้ว
ตายตายตาย
ไอ้เด้
ตายตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้ขึ้นบน
แกมาตายแล้ว
ตายตายโอ้ไอ้เหี้ยมึงก็หมิ่นกูเกินไอ้สัตว์กูโวน้องกูอยู่
เออ พี่ชอบบอกว่าไม่ทันว่ะตลอดเลยแรกแกมก็กลับเซฟกับผม
ยิงศพไปเลยโอ้ยดอกโดนไหลดอกโดนไม่ออก
เดี๋ยวคนนั้นมันติดเลยโคตรเท่เลย
โอ้ยเหี้ยตาย
ผมเปิดอยู่ผมเปิดอยู่ผมโบย้ำเอาผมโบย้ำเอาผมไม่ได้
โบน้องกูอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโวสามคนไอ้สัตว์
อ๋อโอเค
กูบอกให้เอาไอ้เฟรมไปอยู่สายไอ้เซฟอีกคนนึงไอ้เหี้ย
อยู่อยู่อยู่
เสาตายเสาตายเสาตาย
กลับมาใจกลับมาใจ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เซฟปั๊มเซฟปลาอยู่
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
ไอ้เหี้ยติดปลาไหลรัวๆเลย
แล้วไอ้เฟรมแล้วไอ้เฟรมแล้วไอ้เฟรมแล้ว
ตายแล้วปลาหมดแล้วปลาหมดแล้ว
ตาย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 เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
อ๋อใจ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 โดนอะไร
โดนเวทโดนเวท
เฮ้ยถอยเฮ้ยถอย
โอ้แล้วแล้วโอ้ไปแล้วโอ้ไปแล้ว
โอ้ยถอยตกแน่
มาดิไอ้ทอยไอ้สัตว์ไอ้โดนลิฟต์ร้องไวๆนะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ยิงถูก
เหี้ยจะซันต้องไง
เสาตายเสาตายเสาตาย
เดี๋ยวต่อไปอ่ะ
โดนโดนดีเปล่า
โอ้ยแรก
ไม่โดนไม่โดน
อยู่ท่ากูต้องย้ำที่กวงรัวๆมั้งเนี่ย
ไม่มีคนแก้เตะ
หมดละหมดละ
เซฟอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่
ไอ้เหลือตัวเดียวแล้ว
แข่งอยู่พี่
เฮ้ยแข่งจบไปแล้ว
โอเคสรุปใครชนะมา
มังคุด
มังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะแฟงแตงโมชัยโยโหยิว
ซ้ายซ้ายมีไอ้ติ้วซบ
ซอยอยู่ประตูสาม
เหี้ยที่ชนะเพราะกินบอลได้วาร์ปนะกูจะบอกให้
จริง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
หายไปเลยเฮีย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
โทษอะมองไม่เห็น
ตาย
โอ้ยใจโอ้ย
แก้ตายเหรอ
โอ้ใจ
ไอ้เหี้ย
ไม่เหลือเมื่อกี้เล่นกูอย่าง
ใจทำแบบนี้ก็ไม่ถูกใจ
โอ้โหแค่บอกว่าใช้ปั๊มไม่เอง
โอ้โห
ขนาดนี้หรอก
เดี๋ยวพูดเล่นหรือเปล่า
ใจใจแยกแยะในนี้
โอเค
โอ้แล้ว
อุ้ยเขาลงเม็กซิกันนี่สัตว์
แก้เติมสามเลย
โอ้ยติดปลาไหล
นี่เติมสามมันตายอ่ะ
เติมสามมาได้เลยพี่
โอ้ย
ที่นี่มีทุกอย่างนะไอ้สัตว์ไม่มีอย่างเดียว
คนบอก
ความสามัคคีไอ้สัตว์คนโวพวกกูก็มีไอ้เหี้ยมีพวกไอ้พวกไอ้แดงแม่งเอาคนโวพวกกูไปไอ้เหี้ย
แดงฟังมานะพี่โมนะ
จริงมันเบียดเบียนนะเบียดเบียนนะ
กูต่อยนินจาทำไมนี่
นี่หาหามาใหม่ได้นี่หามาใหม่ได้นี่เริ่มจะเอาไปอีกแล้วนะ
เหี้ย
เริ่มจะลองจะลองจะลอง
ยิ่ง ยิ่งบอยิ่งปืนไอ้เหี้ยไอ้หมิงยัง
แก๊ปแล้ว
ไอ้ไอ้หมิงโวยแก๊ปแล้วใช่ปะไอ้กูโวยเป็นคนเดียว
เฮียมาดิ
เติมด้วยเติม
สายขาดสายขาดพี่แก๊ป
เดี๋ยววิ่งมาตายอีก
ไอ้แม็กนะ
ไอ้พี่ไอ้โบผม
ไอ้แม็กนะไอ้แม็กไอ้แม็กมันร่วมมือกับทอยนะ
เฮ้ย
มันล่อเราไปมันล่อเรามันล่อเราไปหาทอยแน่เลย
ไม่ได้เล่นเลย
ข้างบนตั้งข้างบนตั้งแต่ไม่ตั้งดี
ไม่รู้หรอกไอ้นัทเจออะไรกันมามั่ง
โอ้โหเขินเลยกูอุตส่าห์เคาะก่อน
เหี้ยจับตะกอนเลยได้ไป
โอ้ย
มันประมาณไอ้เหี้ยนี่ก็หลังจังเลยไอ้เหี้ยไปไปไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เสาตายเสาตายเสาตาย
เฮ้ยมาอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ติดไหลตายอีก
ไม่เจ็บ
เหี้ยคิวไวเปอร์แอด
เอามังกรมาก่อน
ไอ้นั่นจิ้งเหลนไอ้สัตว์ไวเปอร์
ถอยถอยอยู่สามถอยอยู่สาม
อยู่ที่มรกต
โอ้ยพี่บัวเติมช้านะเฮ้ยค้าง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งโว้
เริ่มไหนอ่ะเริ่มสี่อ่ะ
ไม่แหลกที่ค้างอะไรวะพี่คอมที่ไหวตัวเนี่ย
แล้ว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 
ถึงแล้วพี่อาร์ตปั๊บวนเสร็จแล้ว
ใจของคนรับเจอเจอของเก่านะพี่
ใจโอแล้ว
มาดีทอยมาดีทอยมาดีนี่ไอ้ของเล่นมาดิ
สุดยอดว่ะไอ้มาคุ้มมันรวมประตูจากจากเนินมานะ
เฮ้ยเฮ้ย
เขี่ยขย้ำว่ะขย้ำว่ะเขี่ยขย้ำว่ะ
ยอมยอมไปดงไปดง
ไอ้ดงไอ้ดง
ใจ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 เห็นไหมเนี่ย
ไอ้ดง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ชิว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 ไม่แรงไม่แรงไม่ไหลไม่แรง
โอ้
เหี้ยจะเบียดเราเข้ามาเลย
โอ้ยคิวไอ้เขียวคิวใครวะกอเขียวไอ้
ตาย
โอนไป
ตายตายตาย
เหี้ย
ปัดหน่อยปัดหน่อย
คือตอนแรกเห็นมึงแล้วแล้วแล้วไอ้เหี้ยนัดนัดโปไม่ทัน
อะไรโอ้
เลย
เจดงให้หน่อย
อะไรวะ
ตาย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 ปากิปากิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกันตายแล้ว
เอาปากิไม่มาหรอ
ไปรัดรัด
ไอ้เหี้ยไปไปหนีหนีหนี
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีไม่หนีสู้ได้สู้ได้สู้ได้สวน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 
ไม่หมายถึงที่เติมอะประตูสี่อะเติมไม่ได้
ตัวหนึ่ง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 
เติมตัวหนึ่งมามันการกลับไป
เฮ้ยเติมประตูหนึ่ง
แล้ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
ผมกำลังวิ่งไปประตูนึง
โอ้ยไอ้แม็กรอเข้าหลังไอ้แม็กรอเข้าหลัง
เออแกมยังได้เร็ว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 แกมได้มาไหมเนี่ยเรียกอ่ะ
เรียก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 พี่อาร์ตโมแล้ว
เหี้ยเขาจะตั้งรูเลย
ใจโมแล้วใจโมแล้ว
แม็กเม็กซิกันมามาเม็กซิกันมาจากหลัง
ไม่ได้ครับขอตั้งนั้นก่อน
ตอนไหนมันตายหนึ่ง
ตรงนี้เขียวเข้า
เอ้ยเออไปเขียวด้วย
ไม่มีใครเตะเลย
ตรงนี้เหลืออยู่หรือเปล่านั่นน่ะ
โดน damage อย่างมาก
แม่เยี่ยม
ปากกะลีอยู่ปากกะลีอยู่ปากกะลีอยู่
เติมตรงไหน
รูนี่แหละรูนี่แหละรูนี่เราก๊อตรูนี่เราก๊อต
ก้อนเหรอวะ
โอ้ยยี่
มีแรงไอ้เหี้ยไม่มีคนแรงทุกคนเลย
กินหมดกินหมด
ไอ้นัดตายไง
ทุกทีก็อยู่ไม่แรง
ไปไปมาบล็อกหา
เต็มไหนเต็มไหน
บล็อกหา
เขียวเขียววิ่งไปไปเนินพี่ไปรวมเนินใหม่เขียว
แล้วต้องอ้อมล่างลงล่างมาอ้อมมาเอาทบก่อนทบอยู่ล่าง
เปไม่หน่อยกับกูเลย
สี่เม็ดกันหนึ่ง
โอ้โห
มึงทำอะไรกันอยู่ที่ประตูสามอยากรู้จัก
โอ้โหแล้วไอ้เหี้ยใจโค้ดแบบมารยาทดีนะ
ลงล่าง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 
ติดมาแบบติดเลย
เขียวนะเขียวนะวิ่งไปสี่
อุ้ยเหี้ยตาย
โอ้ยตาย
ไอ้เซฟยังไม่ทันไปไหนเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครตายต่อหน้ากูเลยวะเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปไหนเลย กูสลิปให้อ่ะ
ตายยังไงมันมีใครทำอะไรในดงหรือเปล่าผมไม่รู้มันตายระหว่างเดินโซนแล้วมันตายนี่ผมว่า
ลูกคิว
อืมจริง
เหี้ย
เติมเติมในเตี้ย
โอ้โหไม่ได้ต่อยเลยเฮีย
ตายอีกแล้วยังไม่
เบอร์เกอร์ว่ะ
โอ้ยมันมีดาบแดงโมอยู่หน้าวะหายแล้วกูจะเดินยังไงวะเนี่ย เกือบตายเบอร์แก้วอ่ะ
เข้ามาหมดแล้ว
โอเค
เออเฮียไปไหนวะหมดวะ
โอ้โห
อะไรวะ